Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite และสำหรับเกม PokemonUnite นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้สอนการเล่นวิธีการ combo ต่างๆนะครับ เอาไว้อยู่หลายตัวหลายคลิปกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปวันนี้ครับ เราก็จะมาเจาะลึกถึง 2 ตัวนี้กันฮะ Snorlax กับ Wigglytuff นั่นเองนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนครับ แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ย วิธีการ combo มี skill อะไรกันบ้างนะฮะ ก็เริ่มกันที่เจ้า Snorlax ก่อนเลยละกันนะฮะ เป็นโปเกมอนสาย Defender ครับ สามารถเลือกรับได้หลังจากผ่านโหมดฝึกสอนตอนต้นเกมนะฮะ บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับ อืดถึกแล้วก็ตายยากแถมป่วนเกมได้ดีอีกด้วยนะครับสำหรับการเล่นตัวนี้นะครับ เล่นง่ายมากเหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ สมมุติเราจะลง rank นะครับ เราก็ดูให้ดีว่าทีมเราเนี่ย damage เยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าขาดแท้งเนี่ยเราก็อาจจะเลือกเป็นเจ้า Snorlax ตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับบทบาทหลักของเจ้าตัวนี้นะครับที่คนนิยมเล่นกันนะครับ นั่นก็คือเป็นแท้งแบบผสมกับป่วนนิดๆนะครับ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเลเวล1ปุ๊บเขาก็มี skill Tackle ซึ่ง skill เนี่ยมีประโยชน์มากๆครับใช้สำหรับเข้าไปฆ่าศัตรูก็ได้ด้วย หรือจะป้องกันไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเพื่อนเราก็ได้ด้วยครับ ซึ่ง Held Item ที่จัดมานะครับก็ขอเป็นเซตนี้เลยกันละกันนะครับ อย่างที่รู้กันดีนะครับ ความถึกเนี่ยคือสิ่งสำคัญของเจ้า Snorlax นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอเทมที่ควรถือนะครับ จึงเน้นไปทางเพิ่มความถึกทนนะครับให้ตายยากมากที่สุดนั่นเองนะฮะ จึงเลือกใช้งานให้เป็นครับ Buddy Barrier Scald Shield จบท้ายด้วย Focus Band ครับ และสำหรับ Battle Item นะครับ ก็ยังคงจัดเป็น Eject Button อีกเช่นเดิมนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการโดดเข้าหาศัตรูได้นะครับ หรือจะเอาไว้โดดหนีศัตรูเวลาโดนลุมนั่นเองนะฮะสำหรับการ combo ของเจ้า Snorlax นั้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างมาสัก combo หนึ่งกันละกันนะครับ ซึ่ง combo เนี่ยนิยมใช้มากที่สุดแล้วนะครับ และสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาเลเวล1ปุ๊บนะครับ ให้อัพ skill Tackle ก่อนเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเลเวล1เนี่ยเราอัพเป็น skill Rest นะครับ ไม่คุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะว่า skill Rest เนี่ยมันแค่แบบฟื้นฟูร่างกายเท่านั้นเองนะครับ สู้ไปอัพ Tackle ดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดู skill คร่าวๆของเจ้า Snorlax กันก่อนเลยดีกว่านะครับ แล้วก็การ combo เนี่ยต้องอัพ skill ไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่การโจมตีแบบปกติกันก่อนเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะใกล้ครับ เมื่อโจมตีครั้งที่3ฮะจะทำ damage ในวงกว้าง พร้อมทั้งลด movement speed ของศัตรูลงชั่วขณะหนึ่งด้วยนะฮะ skill Tackle ครับ ก็จะพุ่งไปข้างหน้า เมื่อพุ่งโดนศัตรูนะครับ จะทำ damage พร้อมกับผลักศัตรูตัวแรกออกนะครับ หลังจากการใช้ skill นี้แล้วนะครับ การโจมตีแบบปกติครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็น Boost Attack ทันทีนะฮะ skill Rest ครับ ก็จะเข้าสู่สภาวะหลับ แล้วก็ฟื้นฟู HP ของตัวเองได้ด้วยนะฮะ แถมยังบล็อกเส้นทางที่นอนอยู่ ก็คือทางฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถผ่านเจ้า Snorlax ได้นั่นเองนะฮะ และสำหรับ combo ที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับ ก็มี skill นี้เลยครับ Heavy Slam กับ Block นั่นเองนะครับ2 skill นี้ใช้บ่อยสุดแล้วครับ อีก2 skill ถามว่ามันทำไมมันใช้ไม่ได้เหรอ คือใช้ได้ครับ แต่ว่าประโยชน์ของมันนะครับ ผมคิดว่า2 skill เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กว่าเยอะนะฮะ skill Heavy Slam ครับ ก็จะกระโดดทิ้งตัวลงพื้นครับ เพื่อทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในรัศมี skill นี้นะครับ พร้อมทั้งกระแทกศัตรูให้ลอยขึ้นด้วย skill Block ครับก็จะสร้างกำแพงป้องกันนะครับ ไม่ให้โปเกมอนฝั่งตรงข้ามเนี่ยทะลุผ่านเข้ามาได้นั่นเองนะครับ และจะทำการผลักศัตรูออกเมื่อเดินเข้ามาชนกำแพงนี้นะครับ และ skill ulti ของเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Snorlax นะครับ จะทิ้งตัวนอนครับ แล้วก็ผลักศัตรูให้กระเด็นขึ้น แถมยังทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในรัศมีของ skill นี้ด้วยนะครับ ระหว่างที่นอนอยู่เนี่ยจะไม่สามารถต้านทานพวกสถานะได้นะครับ และก็ยังฟื้นฟู HP ของตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ ส่วนวิธีการ combo ครับไม่มีตายตัวครับ ต้องดูสถานการณ์เอาเองว่า ตอนที่เราเจอฝั่งศัตรูเนี่ยเราควรจะใช้ท่าไหนแล้วก็ใช้ skill อะไรนะครับ อย่างเช่น skill Heavy Slam ครับเราก็อาจจะเอาไปใช้กับศัตรูที่มันมีแบบเยอะๆนะครับ จะได้ stun ให้เพื่อนได้ด้วยครับ skill นี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์จัดๆเลยครับ ส่วน skill Block เนี่ยเราก็อาจจะบล็อกไม่ให้โปเกมอนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาชูตแต้มของเราได้นั่นเองนะครับ หรือกั้นทางเพื่อไม่ให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเข้าหา Thunder ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Snorlax แล้วก็ skill ที่ผมแนะนำมานะครับ ใครเป็นงานเนี่ยจะบอกว่าตัวเนี้ยโคตรป่วนจัดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเจ้า Wigglytuff กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เป็นโปเกมอนสาย support นะครับ มีความถึกในระดับปานกลางนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถ sup ทีมได้นะครับ แล้วก็มีทีเด็ดคือสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยหลับได้ด้วย แล้วก็ยังล้างสถานะผิดปกติให้กับเพื่อนได้ต่างหากนะฮะ แต่อาจจะแปลกหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มี heal เหมือนกับ sup ตัวอื่นนั่นเองนะครับ และสำหรับ Held Item ที่เหมาะแก่เจ้าตัว Wigglytuff นะครับ ก็จัดไปเลยกับเซตนี้ครับสำหรับคนที่เล่นสาย support เต็มตัวนะครับ ควรที่จะมี EXP Share นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้สำหรับเลี้ยง carry นั่นเองทำให้ carry เราเนี่ยเก่งไวขึ้นนะฮะ Buddy Barrier ครับ แล้วก็ Focus Band เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความถึกครับ จะทำให้เราเนี่ยตายยากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะ Buddy Barrier นะครับ เวลาที่เรากดใช้อยู่ใน move แล้วนะครับ ในจังหวะ team fight เนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะได้รับโล่จากเราด้วยนะครับ และสำหรับคนที่เล่นสาย damage นะครับ ให้เปลี่ยนเอา EXP Share ออกครับ แล้วใส่เป็น Wise Glass แทนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความเสียหายให้กับ skill อย่างเช่น skill Roll Out แล้วก็ skill Double Slap นั่นเองนะครับ ส่วน Battle Item นั้นนะครับ ก็ยังคงใช้เป็น Eject Button เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้สำหรับโดดเข้าใส่ศัตรูครับ แล้วก็ใช้ skill Sing ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไว้ใช้ตอนหนี ตอนโดนล้วงอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับและสำหรับเจ้าตัว Wigglytuff นั้นนะครับผมก็ได้จัด combo ไว้ถึง2 combo ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเป็นสาย support นะครับแล้วก็สาย damage อีกสายหนึ่งนะครับก่อนที่จะพูดถึงการ combo ครับเรามาดู skill คร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมี skill อะไรกันบ้างนะครับแล้วแต่ละ combo เนี่ยต้องอัพ skill ไหนอะไรยังไงนะฮะเริ่มด้วยการโจมตีแบบปกติครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ครับเมื่อโจมตีครั้งที่3เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Boost Attack ทันทีครับและจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด stun ชั่วขณะหนึ่งด้วยครับ skill Defense Curl ครับก็จะหมุนตัวกลิ้งไปด้านหน้านะครับเมื่อชนฝั่งศัตรูเนี่ยจะทำให้ลอยได้ด้วยหากชนเข้ากับสิ่งกีดขวางนะครับก็จะเปลี่ยนทิศทางของการกลิ้งของเรานะครับ skill Pound ครับก็จะใช้มือตบศัตรูทางด้านหน้านะครับพร้อมกับลด Movement Speed ของเป้าหมายลงชั่วขณะหนึ่งด้วยครับ และสำหรับ combo แรกนะครับนั่นก็คือสาย sup นั่นเองนะครับก็อัพตามนี้เลยครับมี skill Dazzling Gleam นะครับกับ skill Sing นั่นเองนะครับซึ่ง skill Sing นั้นนะครับก็จะร้องเพลงนะครับพร้อมกับลด Movement Speed ของศัตรูรอบๆตัวนะครับหากฝ่ายตรงข้ามนะครับอยู่ในรัศมีของ skill นี้นานๆนะครับก็จะทำให้หลับได้ด้วยพร้อมทั้งลด Def แล้วก็ SP Def ชั่วขณะหนึ่งด้วยครับ skill Dazzling Gleam ครับก็จะปล่อยลำแสงพิฆาตไปยังบริเวณเป้าหมายครับพร้อมกับทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูทุกตัวที่อยู่ในรัศมีจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครับ และ skill ulti ของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะสร้างโล่แถมยังล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยรวมไปถึงการป้องกันสถานะต่างๆอย่างเช่น stun หรือทำให้ลอยได้ด้วยนะครับ โดย combo นี้นะครับไม่เน้นทำ damage ด้วยตัวเองได้เลยนะครับบทบาทของเรานะครับนั่นก็คือให้วิ่งไปแล้วก็ใช้ skill Sing เข้าใส่ฝ่ายศัตรูนะครับเพื่อที่จะทำให้หลับนั่นเองนะครับแต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยยังรอดนะครับเราอาจจะใช้ skill Dazzling Gleam เนี่ยเพื่อลด Movement Speed ของศัตรูได้ด้วยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ skill Sing ครับเข้าไปหาศัตรูให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วก็ Dazzling Gleam ครับ นี่ครับ เพื่อที่จะได้ลด Movement Speed ของศัตรูนะฮะแล้วพวกเราก็จะมาช่วยลุมครับนี่ครับหน้าที่หลักๆของเรานะครับสำหรับ combo ที่2ครับก็อัพ skill ตามนี้เลยฮะมี skill Roll Out กับ skill Double Slap นั่นเองนะครับ skill Double Slap นั้นนะครับก็จะตบศัตรูด้านหน้าเราครับพร้อมทั้งลด Movement Speed ของเป้าหมายลงชั่วขณะหนึ่งด้วยฮะ skill Roll Out ครับก็จะม้วนตัวกลิ้งไปด้านหน้าพร้อมกับสร้างโล่ดูดซับความเสียหายกับตัวเองได้ด้วยเมื่อชนกับฝ่ายศัตรูครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นชั่วขณะครับ และสำหรับสายนี้ครับก็จะเป็นสายที่ตัวเราเนี่ยพอที่จะมี damage อยู่บ้างนะครับซึ่งการใช้ combo นี้นะครับไม่มีตายตัวว่าจะต้องเปิดด้วย Double Slap แล้วก็ตามด้วย Roll Out หรือว่า Roll Out ก่อนแล้วก็ตามด้วย Double Slap นะครับอย่างเช่นเวลาศัตรูเราอยู่ใกล้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ Double Slap ก่อนนะครับแล้วก็ Roll Out ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลๆนะครับเราก็อาจใช้ Roll Out ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย Double Slap ครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ชุดนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับแล้วแต่สถานการณ์ที่เราเจอณขณะนั้นนั่นเองนะครับลองไปฝึกกันดูนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เราก็2 combo ที่ได้จัดมาให้นะครับสำหรับ skill ต่างๆรวมไปถึงวิธีการเล่นการ combo การใส่ item ด้วยนะครับของเจ้า Wigglytuff และ Snorlax ครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูได้ครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้ฝึก combo ให้เป็นฝึก combo ให้เก่งก็จะสามารถป่วนฝ่ายศัตรูได้ดีเลยทีเดียวครับและสำหรับใครที่เล่นเจ้า2ตัวนี้อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับว่าใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหรือใครที่มี combo ที่มันเด็ดกว่านี้นะครับก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ด้วยนะฮะและคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นนะครับติดตามได้เร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับไปละ